หลบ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 
อย่าซูมให้ตาผมเล็กกว่าคิ้วนะฮะ อะไรนะครับ ครับจากกรณีที่ มีเจ้าที่ของรัฐนะฮะ ได้มีการสั่งการให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับดำเนินคดีเกี่ยวกับวัดพระธรรมกายเนี่ยกรณีที่อาคารหรือสิ่งปลูกสร้างเพื่อการศาสนาต่างๆเนี่ยครับ ไม่ได้รับอนุญาตนะครับขออนุญาตเรียนนะครับว่ากฎหมายเนี่ยเป็นกฎหมายพระราชบัญญัติ ควบคุมอาคารนะครับ 2550 นะฮะ อาคารเนี่ยที่เกี่ยวกับเพื่อการศาสนา วัดวาอารามโบสถ์นี่ฮะปกติแล้วเนี่ยตามกฎหมายคือมันไม่ขออนุญาต นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่ามีการยื่นแบบก่อสร้างไปที่พนักงานท้องถิ่นนะครับให้ทราบเพื่อทราบ นะฮะแล้วเราก็ดำเนินการก่อสร้างเนี่ยกฎหมายเกี่ยวกับควบคุมอาคารเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยเนาะนะครับ คือถ้าเกิดว่าใช้เพื่อการศาสนาแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องขออนุญาต นะฮะซึ่งวัดพระธรรมกายก็เป็นวัดอะเนาะแล้วทุกอย่างก็ทำเพื่อการศาสนานะครับเราก็ทำถูกต้องนะครับในการยื่นแบบยื่นอะไรเรียบร้อยพนักงานท้องถิ่นทุกท่านเนี่ยทราบนะครับโอเคนะครับ
แต่ในบริเวณพวกลานจอดรถหอคอยอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจะเข้าข่ายตามพรบที่ว่าไหมครับ
แล้วสะพาน
อะไรนะครับ
ตามพวกลานจอดรถหรือว่าหอคอยสังเกตการณ์ต่างๆที่วัดสร้างเนี่ยมันจะเข้าข่ายตามพรบที่ว่าไหมครับ
ครับ ผมว่ามันอยู่ที่เรื่องของการใช้งานมากกว่าคือทุกอย่างที่สร้างอยู่ในวัดนะครับคือสร้างไว้เพื่อการศาสนาอยู่แล้วอย่างเช่น อาคารจอดรถอย่างเงี้ยหรืออะไรต่างๆคือวัดพระธรรมกายเนี่ยทุกท่านก็เห็นอยู่แล้วนะครับคือสาธุชนเนี่ยมาปฏิบัติธรรมค่อนข้างมากการปฏิบัติธรรมก็เป็นงานศาสนาถูกไหมนะครับเมื่อจะมาสวดมนต์หรือนั่งสมาธิก็ตามแต่คนมาวัดค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเพื่อการศาสนาทั้งสิ้นนะครับ
ทนายครับสะพาน
ในพรบยกเว้นไว้เฉพาะ
อะไร
ไม่เป็นไรเชิญ
ในพรบเนี่ยยกเว้นไว้เฉพาะ ในส่วนของโบสถ์อุโบสถ
ถ้าดูตามเนื้อหาแล้วนะครับอาคารเพื่อการศาสนาเลยครับ อาคารเพื่อการศาสนามาตรา7อนุมาตรา4ลองดู
เป็นการตีความ
ไม่ตีความเขียนไว้อย่างนั้นเลยเขียนไว้อย่างนั้นเลยครับเขียนไว้อย่างนั้นเลยอาคารเพื่อการศาสนาเลยครับเขียนไว้อย่างนั้นเลยสามารถดูได้
ข้อกฎหมาย
พวกสะพานพวกสายไฟที่ลากโยงข้ามคลองอย่างเงี้ยนะฮะ
สายไฟมันน่าจะเป็นเรื่องไม่น่าจะเป็นเรื่องอาคารนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสะพานเนี่ยเป็นอาคารอยู่ครับซึ่งเราก็ขออนุญาตเรียบร้อย
สะพานที่ประตู4และถนนใต้สะพานซึ่งเป็นมูลนิธิที่
ขอครับ ขอเรียบร้อยครับขอเรียบร้อย
แต่ว่าตอนนี้ยังปิดอยู่ที่ตำรวจบอกว่ามันต้องเปิดเป็นที่สาธารณะแต่ขณะนี้ถูกวัดปิดอยู่นี่จะดำเนินการอย่างไร
ถูกวัดปิดอยู่ผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องกฎหมายท้องถิ่นนะ ตามกระบวนการมันก็มีวิธีปฏิบัติของมันอยู่ครับผมว่าให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยทำไปตามวิธีปฏิบัติของกฎหมายท้องถิ่นเขาดีกว่า
หมายความว่าถ้าเจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมายคือขอให้ทางวัดเปิดที่ประตู4
ครับก็มีคำสั่งมาฮะก็มีคำสั่งตามกฎหมายมา
จะเปิดได้
ในส่วนของบริเวณประตู 5ที่เป็น
ถ้ามีคำสั่งมาเปิดได้อย่างนี้เหรอฮะ
ตอนนี้ทางวัดเอาแผงเหล็กสีแดงมากั้นไว้ตรงที่สาธารณะเนี่ยฮะจะมีการถอนออกไหมครับในส่วนประตู5
แผงเหล็กผมยังไม่เห็นนะ ผมยังไม่เห็นนะว่ามีแผงเหล็กหรือมีอะไรมากั้นนะแต่ถ้าสมมติว่ามันลุกล้ำเนี่ยคือก็เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการมาครับมีคำสั่งมาว่าจะให้เรารื้อถอนอะไรยังไงภายในกี่วันนะฮะ
แต่ก็ยอมรับใช่ไหมบางจุดวัดก็ทำผิดเงื่อนไขผิดข้อกฎหมายข้ออนุญาต
โอ้โหไม่ บางจุดผมว่า คือตามกระบวนการเนี่ย กฎหมายเนี่ยครับคือถ้ามันมีส่วนไหนเนี่ยเขาก็จะแจ้งมาว่าเป็นจุดนี้นะตรงนี้นะ เขาจะบอกตำแหน่งมาครับผมว่าตรงนี้ก็
นั่นหมายความว่าทางวัดยังมั่นใจเหรอครับว่าวัดไม่ได้กระทำความผิด
ผมว่าตรวจสอบร่วมกันดีกว่านะ ผมว่าตรวจสอบร่วมกันดีกว่าคือกระบวนการเนี่ยเกี่ยวกับที่ดินหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยครับ มันจะต้องมีการตรวจสอบร่วมกัน
ครับ
แสดงว่าฝ่ายกฎหมายของจะเข้าไปตรวจสอบว่าจะผิดหรือไม่ผิดจนกว่าจะมีสั่งมาถึงทำตามใช่ไหมคะ
คือถ้าเกิดว่าเราไปลุกล้ำที่สาธารณะนะฮะมันก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐด้วยอยู่แล้วคือถ้าเกิดว่าโอเคถ้าผิด มีสั่งครับมีการตรวจสอบกันแล้วมีการวัดกันเรียบร้อยแล้วทุกฝ่ายเนี่ยยอมรับร่วมกันนะครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องตามกฎหมายอะครับ
อย่างกรณีประตู4อะค่ะทางกฎหมายเขามีการยื่นเราเปิดสะพานตรงนั้นหรือยังคะ
เปิดผ่าน
ใช่
คือที่ประตูสี่
ที่ณตอนนี้ มีการขวางสะพานไม่ให้รถวิ่งขึ้นไป
ผมไม่รู้นะว่ามีการเอามาขวางสะพานไว้นะแต่เท่าที่ทราบสะพานก็ยังคงเป็นสะพานอยู่นะ
ก็คือยังเป็นสะพานแต่ว่ามันไม่เปิดการสัญจรตามสาธารณะตามข้อกฎหมายกำหนดนะคะ
คือ
สะพานมันต้องอยู่บนที่สาธารณะใช่ไหมฮะ ลองดูนะฮะว่ามันเป็นทางสาธารณะครับคือข้างล่างคลองก็คลองสาธารณะนะ ส่วนเรียกเป็นคลองสาธารณะ
8คดี
ขอบคุณ
ครับเดี๋ยวขอตัว
มาก
การสู้ยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวขอทนายชี้แจงเท่านี้พอฮะ
นี่ครับ 158
โอเคครับ
ก็
คดีเราจะ
นิดเดียวครับพระอาจารย์
ฮะ
พอดีพระอาจารย์158คดีที่น้องเขาถามนี่อันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่พระอาจารย์ว่าตำรวจเขาตั้งคดี
ว่าถวายมาแล้วใช่ไหม
แล้วจะยังไงฮะพระอาจารย์
และจะรับประเคนหรือเปล่า ก็เป็นเรื่องของทางกฎหมายนะว่า รายละเอียดมันเป็นยังไงแต่ว่าอย่าง ต้องขอบคุณสื่อมวลชนด้วยเนาะที่อุตส่าห์จำแนกหมู่ให้อะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่า ได้มาเยอะเกิน
แล้วโดย
ก็เลยยังไม่ทราบว่ารายละเอียดบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่บางส่วนเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวนะ
ตำรวจส่งมา
อย่างเช่นเรื่องรถตู้อะไรเงี้ยคือก็เป็นเรื่องที่โยมทั่วประเทศ เขามากันเองอ่ะแล้วเขามากันเองเขาก็คงคิดว่าพอ สื่อมวลชนเมตตาประกาศว่ามีเจ้าหน้าที่มาเนี่ยนะคือหลวงพี่ยังไม่ทราบเลยนะโยมเนี่ยโทรมา ถาม แล้วก็จับรถกันมาเองเลยก็เป็นส่วนของแต่ละจังหวัดหลวงก็ไม่ทราบรายละเอียดเขาเป็นยังไงแต่ว่าหลายๆส่วนเนี่ยก็มันเป็นเรื่องปลีกย่อยเรื่องรายละเอียดฮะแล้วก็หลักๆก็คือต้องบอกว่าวัดเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อจะ ส่งเสริมศีลธรรมก็ธรรมะแก่ญาติโยมจริงๆวัดทุกวัดเนี่ยก็ได้รับ การด้านในการที่จะสร้างอาคารไม่ใช่เฉพาะวัดพระธรรมกายเนาะวัดทุกวัดก็ใช้เกณฑ์เดียวกันก็ต้องไปดูระเบียบว่า มียังไงบ้างซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเท่าที่ทางด้านฝ่ายกฎหมายของวัดเองศึกษามาเนี่ยก็ทำตามกฎระเบียบทุกอย่าง ก็ดีว่า ก็มาคุยรายละเอียดได้
มีหนังสือลายลักษณ์อักษรมาหาวัดหรือยังครับเรื่อง50 ร้อยคดี
หลวง พี่ยังไม่เห็นหนังสือนะ
มีการพูดคุยถึงท่าทีเรื่องของการที่มีการข้อหาเป็นร้อยข้อหาเนี่ยค่ะทางวัดการพูดคุยถึงท่าทีว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปไหมคะ
ตอนนี้คือทราบ ข่าวจากสื่อเป็นหลัก แล้วก็นอกนั้นก็คือ ทางวัดเองเนี่ยตอนนี้ก็ กิจกรรมก็ตามปกติ ก็ เจริญพร
ที่ในของที่ไปรับเนี่ยสาธารณะเนี่ยมีการพิจารณาในของครับ
คงให้ เจ้าหน้าที่เนาะเขาคุยกันเองดีกว่า ว่าเป็นยังไง เพราะบางที บางส่วนเนี่ยอาจจะเป็นความ การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองแล้วก็ส่งมาที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ก็ให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยมาคุยรายละเอียดกับทางฝ่ายกฎหมายของวัดอีกทีว่า อีกทีคือพร้อมที่จะคุยก็ยังไม่แน่ใจเนาะว่าตรงไหน
ชัดเจนคือของแอนหน้าประตูหน้าเนี่ยฮะเราจะดำเนินการจะรื้อถอนตามคำสั่ง
ก็เอาว่า ทางให้เจ้าหน้าที่เขาติดต่อกันกว่า
อาจารย์ครับ
ถ้ามีทางวัดเองเนี่ย เน้นเรื่องเกี่ยวกับการสอนสมาธิญาติโยมหลักโยมก็ยังสวดมนต์สมาธิพระเนรก็ยังเรียนบาลีอยู่ เรียนบาลีอยู่ตามปกติ ครับไม่มีปัญหาข้างในเนี่ยสงบบริสุทธิ์นะฮะ ข้างนอกอาจจะแบบว่ามีความคึกคักทั้งในส่วนของ นักข่าวเองแล้วก็เจ้าหน้าที่เองยังไงก็ ขอขอบคุณด้วยแต่ขอชี้แจงนิดนึง น้องๆเนชั่นนะฮะเห็นลงข่าวไม่แน่ใจว่าเนชั่นหรือเปล่าข่าวว่ามีการเตรียม มีข่าวว่ามีการเตรียม อะไรนะ พระเปื้อนจีวรเพื่อที่จะเพื่อเลือดอะไรอย่างเงี้ยไม่เพราะว่าจีวรซักสะอาดดีแล้วเราก็ถือศีลบริสุทธิ์ฮะเราไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะ
พระอาจารย์เมื่อวานรถตู้นักพุทธเข้ามาที่นี่
หรื อที่อีกกรณีหนึ่งเห็นบอกมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ DSI ถ่ายภาพหลวงพ่อได้เนี่ย ก็ต้อง ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นภาพจริงหรือเปล่าพี่เองไม่เจอหลวงพ่อตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภาคมแต่ที่พาคุณหมอเยอรมันมาตรวจท่านนะฮะแล้วก็ถ้าจริงก็น่าจะออกมาแล้วแต่ว่าในตรงนี้ก็คือชี้แจงแล้วกันว่า เรื่องพระ เปื้อน จีวรเปื้อนเลือดเนี่ยไม่มีนะฮะไม่มี ยังไงก็ ฮะ ก็ใน YouTube หลวงพ่อเลยนี่ หลวงพ่อไปเปิดใน YouTube ดู นอกจากอยู่ในใจไม่รู้ YouTube เดี๋ยววันนี้ ขอชี้แจงเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับอาคารเป็นหลักแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับที่ผิดเนาะเรื่องจีวรเป็นหลักแล้วก็แค่นี้ว่าท่านจะ
ขอบคุณมากครับ คุณเมื่อสักครู่ครับเป็นการมา ของในความเองทั้งหมดก็จะมีในส่วนของพระสนิทพุทธิวังโสครับเป็นผู้บริการสถานีรถมาอย่างที่ว่าก็ยังคงสามารถกับสื่อเพียงแค่บางประเด็นเท่านั้นนะครับยังคงมีหลากหลายประเด็นที่สื่อมวลชน นั้นถามก็ยังไม่ได้รับคำตอบเช่นกันก็เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปครับว่าประเด็นต่างๆที่สื่อมวลชนตั้งคำถามนี้เป็นอื่นไปกันหรือไม่อย่างไรที่คุณผู้ชมตอนนี้เราทำข่าวที่สื่อมวลชน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของวัดมาถ่ายภาพเราเป็นเรื่องปกตินะครับก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดๆที่เกิดขึ้นเช่นกัน ที่สื่อมวลชนมาติดตามทำข่าวนะครับ ก็จะมีศิษยานุศิษย์วัดธรรมกายเนี่ยครับก็จะภาพสื่อมวลชนถ่ายภาพสื่อมวลชน ก็เป็นเรื่องปกตินะครับให้คุณผู้ชมได้เห็น นี่แหละก็คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าสื่อมวลชนนะครับมีหน้าที่การตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แต่ครั้งที่เรามาติดตามทำข่าว เราก็มักจะถูกเจ้าหน้าที่ของ